น้องสาวขอยืมบัตรประชาชนพี่ชาย บอกว่าทำเรื่องที่ทำงาน แต่เอาไปจำนองที่ดินพ่อแม่ สาม ล้านบาท แล้วหายตัวไป สมชาย อายุ สามสิบแปด ปี ทำงานบริษัทเอกชน เงินเดือน สามหมื่นสองพัน บาท มีครอบครัว ลูกสองคน อยู่กรุงเทพ น้องสาวชื่อแนน อายุ สามสิบ ปี ทำงานขาย เงินเดือน หมื่นแปดพัน บาท โสด อยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด พ่อแม่มีที่ดิน สิบ ไร่ ที่บ้านเกิด มูลค่าประมาณ ห้า ล้านบาท เป็นมรดกจากปู่ย่า เก็บไว้ให้ลูกหลาน จนวันหนึ่ง น้องสาวโทรมาหาพี่ ขอความช่วยเหลือเล็กน้อย เดือนมีนาคม น้องแนนโทรมา พี่ชายคะ ขอยืมบัตรประชาชนพี่หน่อยได้ไหม หนูต้องทำเรื่องกับทางบริษัท ต้องใช้บัตรพี่น้องเป็นผู้ค้ำ สมชายถาม ทำเรื่องอะไร จำเป็นต้องใช้บัตรพี่หรอ น้องตอบ เรื่องสินเชื่อพนักงานค่ะ บริษัทให้ดอกเบี้ยต่ำ แต่ต้องมีญาติค้ำ แค่ถ่ายสำเนาบัตรเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก สมชายคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก ก็เป็นน้องสาว เชื่อใจได้ เลยส่งสำเนาบัตรให้ผ่านทางแชท สามเดือนผ่านไป ชีวิตของสมชายกำลังจะพังทลาย เดือนมิถุนายน สมชายได้รับหนังสือจากธนาคารแจ้งว่า การจำนองที่ดินของท่านหนี้ค้างชำระ สาม เดือน จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สมชายตกใจ ผมไม่เคยจำนองอะไรเลย นี่มันผิดพลาดแน่ๆ เขาขับรถไปธนาคาร เจ้าหน้าที่เปิดเอกสารให้ดู คุณจำนองที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองสามสี่ ที่บ้านพ่อแม่คุณ จำนวน สาม ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สมชายเห็นลายเซ็นของตัวเอง สำเนาบัตรประชาชน ที่เขาส่งให้น้องสาว นี่มันบัตรที่ผมส่งให้น้อง แต่ผมไม่เคยมาจำนองเลย เขาโทรหาน้องสาว ยี่สิบ ครั้ง ไม่มีสักครั้งที่รับ สมชายขับรถกลับบ้านพ่อแม่ พ่อแม่อายุ เจ็ดสิบ ปี ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พ่อถาม ลูก เกิดอะไรขึ้น ทำไมหน้าตาแบบนี้ พ่อครับ ที่ดินของพ่อ แนนเอาไปจำนอง สาม ล้านบาท ใช้บัตรของผม ตอนนี้แนนหายตัว พ่อแม่ตกใจ ที่ดินนั่นเป็นมรดกจากปู่ย่า เก็บไว้ให้พวกลูก แนนทำอะไรไปเนี่ย สมชายกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของแนน เจ้าของห้องบอก น้องแนนย้ายออกไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว ไม่บอกว่าไปไหน สมชายแจ้งความที่สถานีตำรวจ ตำรวจบอก คดีพวกนี้เป็นคดีแพ่ง เราช่วยไม่ได้มาก คุณต้องฟ้องศาล เจ้าหน้าที่ธนาคารบอก ถ้าไม่ผ่อน เราต้องยึดที่ดินตามกฎหมาย สมชายต้องเลือก จ่ายหนี้แทนน้อง สาม ล้านบาท หรือปล่อยให้ที่ดินพ่อแม่ถูกยึด เขาไม่อยากให้พ่อแม่เสียที่ดิน จึงตัดสินใจผ่อนแทน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน นาน ห้า ปี สมชายจ้างทนาย ยื่นฟ้องน้องสาว ค่าทนาย แปดหมื่น บาท ทนายบอก คดีพวกนี้ใช้เวลานาน อย่างน้อย สอง ปี และต้องหาตัวจำเลยให้เจอก่อน สมชายต้องผ่อนหนี้ทุกเดือน ห้าหมื่น บาท ขณะที่เงินเดือนตัวเอง สามห หมื่นสองพัน ต้องกู้เงินเพิ่ม ครอบครัวลำบาก ภรรยาต้องออกไปทำงานเพิ่ม ลูกต้องลดค่าใช้จ่าย หนึ่งปีผ่านไป สมชายผ่อนไปแล้ว หกแสน บาท ยังเหลืออีก สองจุดสี่ ล้าน จนวันหนึ่ง มีคนโทรมา คุณสมชายใช่ไหมครับ ผมเจ้าหนี้ของน้องสาวคุณ เธอยืมเงินผมไป ห้าแสน ไม่คืน อีกคนโทรมา น้องแนนกู้นอกระบบผมไป สามแสน ไม่จ่าย สมชายรู้แล้วว่า น้องสาวเอาเงิน สาม ล้านจากการจำนองที่ดินไปใช้หนี้แล้วหนี หนึ่งปีครึ่งผ่านไป ตำรวจหาตัวน้องสาวเจอที่จังหวัดอื่น ทำงานร้านอาหารใช้ชื่อปลอม น้องถูกจับนำตัวมาศาล น้องร้องไห้ พี่ชายคะ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูมีหนี้เยอะมาก ไม่รู้จะทำยังไง หนูขอโทษพ่อแม่ ขอโทษพี่ หนูรู้ว่าทำผิด แต่หนูไม่มีทางออก สมชายพูด น้องรู้ไหมว่า หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา ครอบครัวพี่เดือดร้อนแค่ไหน พี่ต้องผ่อน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน เงินเดือนพี่แค่ สามหมื่นสองพัน ศาลพิจารณาคดี สอง ปี ตัดสินให้น้องสาวคืนเงิน สาม ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย และค่าเสียหาย รวม สามจุดแปด ล้านบาท แต่น้องสาวไม่มีเงินคืน ศาลจึงตัดสินให้น้องสาวชดใช้ทีละ ห้าพัน บาทต่อเดือน จนกว่าจะครบ สามจุดแปด ล้านบาท ผ่อนเดือนละ ห้าพัน เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ เดือน หรือ หกสิบสาม ปี สมชายรู้ว่าเขาคงไม่ได้เงินคืนครบในชีวิตนี้ เขาต้องผ่อนหนี้ต่อไปอีก สาม ปี จนครบ ห้า ปี รวม สาม ล้านบาท เพื่อไถ่ที่ดินคืนให้พ่อแม่ ครอบครัวเขาเดือดร้อนมา สอง ปี ลูกไม่ได้เรียนพิเศษ ภรรยาเหนื่อย พ่อแม่เศร้า และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือน้องสาวที่เขาเคยเชื่อใจ กลายเป็นคนที่ทำลายครอบครัว วันนี้สมชายเล่าเรื่องนี้เตือนคนอื่น อย่าให้ใครยืมบัตรประชาชน แม้จะเป็นคนในครอบครัว บัตรประชาชนสามารถนำไปทำอะไรได้มากมาย โดยที่คุณไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ทุกอย่างก็สายเกินไป สาม ล้านบาท ผมต้องใช้เวลา ห้า ปี ผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น จากเงินเดือน สามหมื่นสองพัน คิดดูว่ามันหนักแค่ไหน ครอบครัวผมเดือดร้อนมา สอง ปี เพราะความไว้ใจหนึ่งครั้ง ถ้าคุณเคยเจอเหมือนกัน หรืออยากเตือนคนอื่น กดแชร์ส่งต่อเรื่องนี้